ฟอเรียนอะฟอเรียนเวียดอะส่งไกลส่งไกลก็ส่งให้ฟอเรียนเวียดฟอเรียนอะฟอเรียนเวียดส่งไกลส่งไกลส่งกับฟอเรียนเวียดเฮียเฮีย here we go อะ go อะ go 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 คือคัก ออกทางคือคัก here we go เรียบร้อยครับฟอเรนเวียดนะฮะแต่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าสื่อจากอังกฤษก็ยังยืนยันว่ามันยังไม่จบ แต่สื่อจากเยอรมันและสื่อดังอย่างโรมาโนบอกว่ามันจบแล้วไอ้หยามันลับลวงพลางอะไรกันขนาดนั้นล่ะครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นล่ะก็ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์อะฟอเรียนอะฟอเรียนเวียส่งใกล้ส่งมันหลอนอยู่ในหู ทันเดอร์ ไป Suzuki Swift Double Deal รับความคุ้มค่าคูณสอง Suzuki ช่วยผ่อนคนละครึ่งนาน หนึ่ง ปีเต็ม พร้อม Suzuki Worry Free Program ที่ดูแลรถคุณแบบ Exclusive อีก เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าแบบ Double ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ ทู in วัน เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้มหอมกลิ่นน้ำซุปขิงและเต้าเจี้ยวจะได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอดอร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop
ทีมเราก็แชมป์ซะด้วย ยี่สิบ สมัยลีกสูงสุดของลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือเรื่องเล่า แล้วเสื้อตัวนี้จะเป็นตัวแทนของเรื่องเล่านั้น เราทำขึ้นมาเพื่อเก็บความรู้สึกนั้นไว้กับตัว พรีออเดอร์ได้แล้ววันนี้ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปบวก ห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเท่านั้น เหมาเท่าไหร่ก็ส่ง ทักมาจองได้เลย ก่อนที่ความทรงจำนี้จะผ่านคุณไปเฉยๆครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ทักมาได้เลย ผมปักลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม อย่างที่เกริ่นไปเลยนะครับว่านี่กลายเป็นหนึ่งในมหากาพย์ที่แฟนลิเวอร์พูลนั้นจับตามองมากที่สุดนะครับ ยังไงก็ welcome to เจาะตลาดสาดกับหงในวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนจะไปฟังเรื่องของฟอเรียนอะฟอเรียนเวียตเนี่ยนะครับเอ่อกี่เวลากันมามากกว่า สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับที่ใช้คำว่าเป็นดีลมหากาพย์ของหงแดงลิเวอร์พูลก็วันนี้เนี่ยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักตีสามตีสี่เนี่ยมีการ Here we go จากฟาบริซิโอ โรมาโนสำหรับดีลของฟอเรนเวียตนะครับเราก็เลยจะขอมารวบรวมไทม์ไลน์ดีลนี้กันคร่าวๆก่อนจะมาลง detail กับข่าววันนี้กันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงขออนุญาตย้อนพาคุณผู้ชมกลับไปตอนช่วงตลาดซื้อขายรอบพิเศษที่กำลังจะเปิดใหม่ๆครับตอนนั้นเนี่ยมันจะมีสองทีมที่เป็นข่าวอย่างหนักในการซื้อเวียตคือแมนซิตี้และก็บาเยิร์นมิวนิกครับจนถึงขั้นที่มีรายงานว่าตัวนักเตะและเอเจนต์กับคุณพ่อเนี่ยบินมาอังกฤษเพื่อมาคุยกับแมนซิตี้เลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีข่าวรายงานแซมๆมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มขยับตัวแล้วในดีลนี้แต่พอเวลาผ่านไปครับทุกสื่อก็เริ่มรายงานตรงกันอย่างชัดเจนว่าทีมที่สนใจจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ใช่แมนซิตี้นะที่อังกฤษเนี่ยมันคือลิเวอร์พูลต่างหากโดยมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนั้นได้มีการพูดคุยกับเวียตมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วและเลเวอร์คูเซ่นนั้นอนุญาตเองเลยในการพูดคุยต่างๆสุดท้ายครับไปไปมาๆเนี่ยจากการที่เหมือนจะมีการพยายามยื้อกันระหว่างลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นเนี่ยมันกลายเป็นลิเวอร์พูลครับที่สามารถเอาชนะใจนักเตะได้ในดีลนี้ลิเวอร์พูลสามารถกล่อมให้เวียตตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้สำเร็จจากการพูดคุยเรื่องของแนวทางการทำทีมและก็โปรเจกต์ต่างๆที่มีการรายงานว่าพอเวียตคุยกับอาร์เนอร์แล้วเนี่ยทุกอย่างจบทันทีครับเพราะเขาสนใจในสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องการจะสร้างและนำเสนอให้กับเขาอย่างมากพอเรื่องส่วนตัวต่างๆกับนักเตะเสร็จไปเนี่ยนะครับก็เข้าสู่ stage ที่ยากที่สุดในการเจรจานั่นคือการดีลกับสโมสรของนักเตะอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับลิเวอร์พูลเนี่ยปิดดีลนักเตะของเลเวอร์คูเซ่นมาก่อนแล้วคนหนึ่งครับคือเจเรมี่ฟิมปงแถมได้มาด้วยราคาที่ต่ำกว่าตลาดประเมินด้วยซ้ำครับคือ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ก็เป็นราคาค่าฉีกสัญญานะครับที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรนั่นเองประเด็นในการขายเวียตของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการรีดทุกหยดเพื่อนำเงินก้อนนี้ไปสู่การสร้างทีมใหม่ของพวกเขาสื่อจากเยอรมันรายงานตรงกันครับว่าเลเวอร์เนี่ยตั้งราคานักเตะไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับตัดสินใจจะไม่ยื่นข้อเสนอในราคานั้นอย่างแน่นอนพวกเขาได้ทำการยื่นข้อเสนอไล่ตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ในครั้งแรกพอโดนปฏิเสธไปก็ขยับไปเป็นหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์ก็ยังโดนปฏิเสธอีกครับก็มีการยื่นครั้งที่สามขยับไปเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านปอนด์แต่ว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีรายงานอีกว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านปอนด์เนี่ยก็ยังโดนปฏิเสธอยู่ดี ระหว่างทางครับเดี๋ยวนี้ก็มีดราม่ามากมายเช่นการขอเบอร์สิบที่สื่อเยอรมันออกมาโจมตีเวียตว่าจะมาแย่งเบอร์สิบจากแมกกาสุดท้ายนะเวียตเองก็ต้องออกมา take action ผ่าน ไอ จี Story ของตัวเองว่าเฮ้ยผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนอย่าเชื่อทุกสิ่งที่สื่อเขียนตอนนั้นนะครับกระแสในหมู่แฟนบอลก็บอกว่าโหเกินไปแล้วก็รวมถึงการปฏิเสธข้อเสนอต่างๆของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็ทำให้แฟนหลายคนรู้สึกว่าไม่เอาแล้วก็ได้ถ้ามันจะแพงขนาดนี้ดีลนี้แม่งยืดเยื้อเหลือเกินผมก็คิดแบบนั้นครับยอมรับเลยว่าผมก็คิดแบบนั้นถ้าจะต้องจ่ายถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรเพื่อนักเตะหนึ่งคนเนี่ยแพงชิบหายพูดตรงๆไอ้ที่เรายื่นไปก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับมันก็แพงอยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับนานๆทีจะได้ใช้เงินเสี่ยเฮนรี่เขาเลยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับท่ามกลางเสียงบ่นของแฟนบอลเนี่ยนะครับบรรดาสื่อทุกสื่อก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องกลัวมันจบแน่นอนเวียตเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแน่ๆมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมาไหมจะปฏิเสธไหมแต่บอกได้เลยว่ามาแน่นอนขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นคือพูดง่ายๆคือไม่ต้องมาถามว่ามาไหมให้ถามว่ามาตอนไหนนะครับล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมาบรรดาสื่อเยอรมันทั้งบิลและคิกเกอร์จับมือกับฟาบิโซโรมาโนในการออกมากล่าวถึงว่ามันจบแล้วเรียบร้อยครับโรมาโนพูดว่า here we go เดี๋ยวนี้จบลงแล้ว เวียตจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแน่นอนและจะมีการเตรียมตรวจร่างกายกันในสัปดาห์นี้เลยลิเวอร์พูลกับนักเตะตกลงกันไปแล้วตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนโดยนี่คือข่าวจากเยอรมันและโรมาโนที่ออกมารายงานนะครับทีนี้เรามาดูความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นกันเล็กน้อยครับเดวิดออสตีนออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีลนี้เนี่ยยังไม่ได้เรียบร้อยดีโดยเขาบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่รายงานว่าดีลจบแล้วด้วยนะแต่เท่าที่ผมได้ยินมาจากสายข่าวในสโมสรเนี่ยดีลนี้ยังไม่จบตามที่รายงานกันออกไปซะหน่อยออสตีนบอกว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรื่องดีลคว้าตัวฟลอเรนเวียตมายังแอนฟิลด์นั้น อยู่ใน Final Stage แล้วจริงๆ คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จริง โดยทั้งสองสโมสรเนี่ยพูดคุยกันทุกวันเลย เพื่อจะหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ แต่เรื่องของค่าตัวเนี่ยลิเวอร์พูลเองก็เคี่ยว ไม่มีความตั้งใจที่ยื่นข้อเสนอให้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรตามที่มีการรายงานว่าเป็นค่าตัวที่เลเวอร์คูเซ่นต้องการสำหรับกองกลางคนนี้ นั่นคือการรายงานจากด้านของออสตินครับ ทีนี้เนี่ยอเล็กครุกสื่อจากอังกฤษก็ออกมาบอกว่ายังคงมีการเจรจากันระหว่างลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นเกี่ยวกับตัวของฟลอเรนเวียตและทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็มีความหวังในการจะบรรลุข้อตกลงได้อย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยก็ยังติดอยู่ในเรื่องของเงื่อนไขการจ่าย add-on ต่างๆ ซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยินดีที่จะจ่ายเงินต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ให้กับทางเลเวอร์คูเซ่น แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่พร้อมจะจ่าย add-on ให้สูงถึง ยี่สิบหก ล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าวไป และไม่น่าจะยอมจ่ายถึงระดับนั้นแน่ๆ นอกจากนั้นครับเอียนดอยสายข่าวหงแดงของเราก็ออกมาบอกว่ากระแสข่าวที่ระบุว่าทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์แล้วนั้น ได้ถูกแหล่งข่าวที่เขามีอยู่เนี่ยจากทั้งสองฝั่งปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริง ซึ่งนี่คือข่าวจากทางอังกฤษที่ออกมาจากดีลนี้ของเวียตในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ว่ากันง่ายๆสรุปให้ฟังคือฝั่งเยอรมันเนี่ยบอกว่าจบแล้ว แต่ฝั่งอังกฤษบอกว่าเฮ้ยยังไม่จบเว้ยมันยังไม่จบ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้อ่อนขนาดว่าไปยอมราคาขนาดนั้นนะเว้ยว่าง่ายๆคือจะบอกว่าลิเวอร์พูลยังเคี่ยวอยู่ไม่ยอมจ่ายในราคาที่ทางสื่อเยอรมันเขาบอกหรอก ทีนี้มาดูรายงานเรื่องการจ่ายค่าตัวจากทางเยอรมันกันบ้างนะครับ รายงานนี้มาจาก Axel Helse ของเบลครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องดีลของเวียตได้แม่นยำมาตลอดในดีลนี้ เขาออกมาบอกว่าดีลนี้เหมือนจะมี สอง ระดับของค่าตัวครับ โดยเขาบอกว่าระดับแรกที่ลิเวอร์พูลจะจ่ายตามรายงานคือดีลนี้จบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร หรือ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านปอนด์ตามที่มีการรายงานข่าวออกมา ว่านี่คือราคาที่เลเวอร์ต้องการ นั่นน่าจะเป็นราคาที่ตกลงกันได้ โดยราคานี้คือรวบ add-on มาแล้วนะครับ ซึ่งเงินเนี้ยนับเป็นค่าตัวแบบว่ายังไงก็ได้แน่นอนตาม add-on ตลอด ห้า ปีตามสัญญาของเวียตทำให้ค่าตัวที่เลเวอร์จะได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านปอนด์หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรแน่ๆ ทีนี้สื่อรายนี้ก็ยังบอกว่ามันมีโอกาสอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้รับเงินเพิ่มอีก สิบ ล้านยูโรซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อตอนที่เวียตค้าแข่งกับลิเวอร์พูลแล้ว และเขาสามารถสร้างความสำเร็จระดับที่พิเศษมากๆให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเวียตทำได้เนี่ยเลเวอร์คูเซ่นก็จะได้เงินก้อนนี้ไป และจะทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ทันที เอาให้เข้าใจง่ายๆครับ ตามรายงานจากเยอรมันแล้วก็โรมาโน่บอกว่าดีลนี้จะแบ่งเป็น สาม ก้อนด้วยกัน ก้อนแรกเนี่ยจะเป็นเงินต้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่คาดว่าจะแบ่งจ่ายเพราะว่าเลเวอร์ต้องการเลี่ยงภาษีการรับเงินก้อนโต และต่อด้วยเงิน add-on ขั้นแรกที่เป็นเงื่อนไขแบบง่ายมากๆ ไม่มีอะไรพิเศษมากอาจจะอย่างเช่นลงเล่นครบเท่านั้นเท่านี้ในพรีเมียร์ลีกหรือว่า ยู ซี แอล หรือมีส่วนร่วมกับประตูเท่านั้นเท่านี้ ถ้าทำได้เนี่ยก็จะได้ไป สิบแปด ล้านปอนด์ และเงื่อนไขสุดท้ายตามรายงานจากเยอรมันแล้วก็โรมาโน่นั่นก็คือเงื่อนไขพิเศษที่มันเป็นไปได้ยากครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถทำสำเร็จได้เนี่ยก็จะรับไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ตามรายงานของโรมาโน่และสื่อเยอรมันนั่นเอง ซึ่งก็มีการคาดเดากันว่าอาจจะเป็นพวกเรื่องของรางวัลบัลลงดอร์อะไรแบบนั้น ทีนี้เราก็ต้องมารอดูนะครับว่าสื่อจากทางอังกฤษนะครับจะรายงานอะไรเพิ่มเติมบ้างในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ แต่ว่าตอนนี้บอกได้แค่ว่าดีลนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะครับ หลังจากนี้เนี่ยต้องบอกว่า ลุ้นกันวิต่อวิชั่วโมงต่อชั่วโมง ว่าจะมีการประกาศมี flight บิน หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจจากเมืองลิเวอร์พูลออกมาบ้างหรือเปล่าอ้าวนั่นคือเรื่องราวของขาเข้า ขยับไปดูขาออกกันบ้างนะครับกับเรื่องราวการย้ายทีมของดาร์วินนูนเยสตอนนี้อัลฮิลาลกำลังมาแรงมากๆในดีลนี้ โดยรายงานเรื่องนี้เนี่ยมาจากเดวิดออนสตีนครับที่ออกมาบอกว่าอัลฮิลาลได้สอบถามลิเวอร์พูลถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนูนเยสแล้วด้วยครับอัลฮิลาลนั้นติดต่อกับลิเวอร์พูลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับดาร์วินนูนเยสได้รับทราบเงื่อนไขในการย้ายทีมแล้ว โดยในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า เจ็ดสิบ ล้านยูโร ที่ทางด้านของอาร์นาเซอร์เสนอมาเพื่อคว้านุนเยสนะครับ โดยคาดว่านี่เป็นราคาที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้หากจะขายนุนเยสอาจจะต้องสูงกว่านี้นิดหนึ่งครับ อย่างไรก็ดีครับ มีรายงานว่านุนเยสนั้นต้องการอยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อไป โดยให้ความสำคัญกับลีกสเปนและอิตาลีเป็นพิเศษ ซึ่งหนึ่งในทีมที่กำลังพิจารณาคว้าตัวเขาก็คือแอตเลติโกมาดริดครับที่ดูเหมือนว่าจะสนใจตัวนุนเยสอย่างจริงจัง และนี่เป็นรายงานในส่วนของขาออกที่เอามาฝากกันสั้นๆนะครับ นอกจากนั้นครับก็มีภาพการเปิดตัวการทำงานของเป๊ปลินเดอร์ที่ย้ายไปทำงานให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเรียบร้อยละ โดยมีรายงานเบื้องลึกเบื้องหลังออกมาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป๊ปเนี่ยชอบลินเดอร์มาสักพักละ โดยเพียสเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยโทรหาเจอร์เก้นคล็อปเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเป๊ปลินเดอร์และได้รับคำชมอย่างมากเกี่ยวกับบทบาทของเขาในการช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลก เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพนอกจากนั้นก็ยังมีรายงานว่าเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเซนต์แมรี่ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาตั้งใจเข้าไปพูดคุยกับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างอดัมลาลาน่าเพื่อสอบถามความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับตัวของเป๊ปลินเดอร์ โดยตัวเป๊ปลินเดอร์ก็ได้โทรไปหาเจอร์เก้นคล็อปและก็อาร์เนอร์ครับเพื่อบอกกับทั้งสองคนว่าโอเค ตอนนี้ผมตัดสินใจย้ายไปทำงานกับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะ และทั้งคล็อปกับอาร์เนอร์ก็รับรู้เรื่องนี้ดีครับ ก็เอาเป็นว่าจบกันสวยงามแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไม่อวยพร แต่ก็ไม่ได้สาปส่งนะครับ ปิดท้ายกันด้วยโปรแกรมเตะ pre-season ของสโมสรครับที่มีการประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการหลังจากที่เมื่อคืนนี้ประกาศเพิ่มอีก สอง เกม คือการเจอกับบิลเบาในแอนฟิลด์สองเกมติดทำให้โปรแกรม pre-season ของลิเวอร์พูลที่จะมาถึงเนี่ยจะเป็นไปตามนี้นะครับ สิบสาม กรกฎาคมครับเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่อังกฤษครับเป็นการไปเยือนยี่สิบหก กรกฎาคมเจอกับเอซีมิลานที่ฮ่องกง สามสิบ กรกฎาคมเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่น สี่ สิงหาคมเจอกับบิลเบาสองเกมติดครับก็น่าจะแบ่งเป็น สอง ชุดแบบที่เคยทำในปีที่ผ่านมา ก็ต้องใช้คำว่านี่เป็นโปรแกรมทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้เราได้เห็นน้ำเห็นเนื้อครับในเรื่องของลิเวอร์พูลกับการสร้างยุคใหม่ของอาร์เน สล็อตรู้สึกยังไงบ้างครับกับข่าวของฟลอเรนเวียตดาร์วินนูนเยสและก็เรื่องของเป๊ปลินเดอร์ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับชอบไม่ชอบยังไงสำหรับคลิปนี้ติชมได้เลยตั้งใจทำงานเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับฝากติดตามเกมเองด้วย อาทิตย์หน้าเราจะได้พบกับเกมเองแบบเต็มเวอร์ชันที่เพจเกมเองและ YouTube เกมเองจะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามเยอะขึ้นฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เกมไปก่อนครับสวัสดีครับ